พี่ครับแต่งงานกับผมนะครับ
เราจะแต่งงานกันได้ไงอะจ๊ะ ในเมื่อพี่อะเป็นผู้ใหญ่ แล้วหนูอะเป็นเด็ก
ผมรู้ครับ แต่ผมขอพี่แต่งงานให้พ่อผมต่างหาก
ฟังพี่นะ ไม่มีผู้หญิงคนไหนอยากแต่งงานกับพ่อน้องหรอก เพราะว่าพ่อน้องอ่ะ มันกระจอก เอาพวกเราฉลองให้กับยายบิวหน่อยที่กลับมาโสดอีกครั้ง อ่ะชน
พี่ครับแต่งงานกับผมนะครับ
เด็กที่ไหนเนี่ย แก่แดดจริงๆ แล้วดูสิ เนื้อตัวก็สกปรกรปภปล่อยให้เข้ามาได้ไงเนี่ย
หนูจ๊ะ หนูเข้ามาในงานนี้ไม่ได้นะ พี่ว่าหนูออกไปเถอะจ้ะ
ผมไม่ออกจนกว่าพี่สาวจะแต่งงานกับผม
เราจะแต่งงานกันได้ไงอะจ๊ะ ในเมื่อพี่อะเป็นผู้ใหญ่ แล้วหนูอะเป็นเด็ก
ผมรู้ครับ แต่ผมขอพี่แต่งงานให้พ่อผมต่างหาก
ขอแต่งงานแทนพ่อเหรอจ๊ะ ไหนล่ะ แล้วพ่อหนูอยู่ไหนอะ
ข้างนอกครับ
อ๋อ ถ้างั้นเดี๋ยวหนูพาพี่ไปเจอพ่อหนูหน่อยนะจ๊ะ
ได้ครับ
แกเรารีบตามไปดูกันเถอะ
โถเว้ย ทำไมรถต้องมาพังตอนที่เรากำลังจะไปส่งของลูกค้าด้วยวะเนี่ย
พ่อครับ
อั่งเปา หายไปไหนมาลูก พ่อบอกแล้วไงว่าพ่อต้องรีบเอาแหวนไปส่งให้ลูกค้า
ลูกค้าเขากดยกเลิกไปตั้งนานแล้วพ่อ เพราะรถพ่อเสียเนี่ย
นี่เหรอจ๊ะ พ่อของหนูอ่ะ
<laughs> เนี่ยน่ะเหรอพ่อของน้องที่น้องจะมาขอเพื่อนพี่ไปแต่งงานด้วยอ่ะเป็นแค่ไรเดอร์เนี่ยนะ
ฝันสูงไปหรือเปล่าจ๊ะน้อง เพื่อนพี่เนี่ยเป็นถึงไฮโซ คงไม่ลดตัวลงไปคบกับคนขับไรเดอร์รถพังๆแบบนี้หรอกนะ
อย่ามาว่าพ่อผมนะ
อั่งเปา อย่าไปขึ้นเสียงใส่ผู้ใหญ่สิ มันไม่น่ารัก
ก็พวกเขามาว่าพ่อก่อนนี่
แล้วที่พวกพี่พูดมันไม่จริงตรงไหนก็พ่อของน้องเป็นแค่ไรเดอร์จริงๆนี่
นี่พวกแก ทำไมต้องไปว่าพวกเขาสองคนขนาดนั้นด้วยอ่ะ
นี่บิว เลิกทำตัวเป็นนางฟ้าสักทีได้ปะ ก็แค่เด็กคนเดียวเอง
นั่นน่ะสิ ฟังพี่นะ ไม่มีผู้หญิงคนไหนอยากแต่งงานกับพ่อน้องหรอก เพราะว่าพ่อน้องอ่ะ มันกระจอก
ตกลงจ้ะ พี่จะแต่งงานกับพ่อหนู
ยายบิว นี่แกเป็นบ้าไปแล้วเหรอ
ทีเนี้ยพวกแกสองคนน่ะก็ว่าเขาไม่ได้แล้วนะ ว่าไม่มีผู้หญิงคนไหน อยากแต่งงานกับเขา
นี่แกทำแบบนี้เพื่อปกป้องสองพ่อลูกงั้นเหรอ
ฉันจะทำอะไรเนี่ยมันก็เรื่องของฉัน พวกแกเลิกยุ่งกับพวกเขาสองคนสักทีเถอะ
ไปเถอะ เราไปข้างในกันดีกว่า
คือ ฉันต้องขอโทษแทนพวกนั้นด้วยนะคะ
ไม่เป็นไรครับแม่
เฮ้ยอั่งเปา
พ่อกับแม่แต่งงานกันแล้ว ทีนี้ผมเรียกแม่ได้แล้วใช่ไหมครับ
อั่งเปาลูก ลูกเอาตังค์ไปซื้อขนมตรงนู้นไป เดี๋ยว พ่อกับแม่ ขอคุยกันแป๊บนึง คุณชื่อบิวเหรอครับ
ใช่ค่ะ ถามทำไมเหรอคะ
เปล่าครับ ไม่มีอะไรครับ คือผมต้องขอโทษแทนลูกชายของผมด้วยนะครับที่เขาทำตัวแบบนั้นน่ะ แกคงอยากมีแม่ครับ
อ๋อแล้วแม่เขาไปไหนอะคะ
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับ
หมายความว่าไงคะ
คือ เรื่องมันยาวครับ ไว้ผมมีโอกาสอ่ะจะเล่าให้ฟังนะครับ ว่าแต่ คุณอยู่แถวนี้เหรอครับ
อ๋อใช่ค่ะฉันเพิ่งย้ายเข้ามาอยู่บ้านจัดสรรนี้เองอะ ยังไงฉันขอตัวเข้าไปข้างในก่อนนะคะ
เหมือนมาก เหมือนมากจริงๆอ่ะ
อ้าวคุณ
แม่ครับ
ขอโทษนะครับคุณ พอดีว่าลูกผมอ่ะเขาอยากเจอแม่ให้ได้อ่ะ ผมไม่มีทางเลือก ก็เลยพาเขามาเจอคุณน่ะ ผมจำได้ว่าคุณบอกผมว่า คุณอยู่บ้านจัดสรรตรงนี้ ผมก็เลยถามรปภ.หน้าหมู่บ้านน่ะผมขอโทษด้วยนะครับที่ต้องมารบกวนน่ะ
แม่ ผมกับพ่อขอมาอยู่บ้านแม่นะ
อะไรนะจ๊ะ
พ่อผมไปรอในบ้านก่อนนะ
เฮ้ย นี่มันอะไรกันคะเนี่ย
ผมขอโทษด้วยนะครับ ก็คุณนั่นแหละครับ ทำให้ลูกผมเข้าใจผิดว่าเราสองคนแต่งงานกันแล้วอ่ะ ลูกผมอ่ะเขาก็เลยอยากมาอยู่กับคุณอ่ะ แต่คุณไม่ต้องห่วงนะครับ เดี๋ยวผมจะหาเวลาคุยกับลูกทีหลังอ่ะแต่ตอนนี้คุณช่วยตามน้ำไปก่อนนะ
คุณตามใจลูกมากเกินไปแล้วนะคะ
แต่ผมขอโทษนะครับคุณ ก็ผมเลี้ยงลูกคนเดียวอ่ะไม่มีคนอื่นช่วยเลี้ยงเลยอ่ะ เอางี้นะครับคุณ ถ้าคุณช่วยตามน้ำเนี่ย ผมจะ ช่วยทำงานบ้านทุกอย่างของคุณเลยผมสัญญา
ก็ได้ค่ะ งั้น เข้าไปข้างในกันเถอะค่ะ
ครับ
คุณทำอะไรอ่ะ
ก็ ล้างจานไงครับ นี่คุณเป็นผู้หญิงภาษาอะไรเนี่ย แช่จานไว้ล้นอ่างเลยอะ
โถคุณ ก็ฉันไม่มีเวลาล้างนี่ พอเลย คุณเป็นแขกอ่ะ คุณจะมาล้างจานบ้านฉันได้ยังไง ฉันล้างเอง
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมล้างเอง
ไม่เป็นไรคุณฉันล้างเอง
ไม่เป็นไรครับ
คุณ เอาไหม
มา
ล้างเอง
มาครับเดี๋ยวผมล้างเอง
นี่แกเป็นใครเนี่ย มาทำอะไรในบ้านแฟนฉัน
ลุงนั่นแหละเป็นใคร มาทำอะไรบ้านแม่ผม
บ้านแม่แก หมายความว่าไงวะ
อังเปา ใครมาเหรอจ๊ะ ตั้ม คุณมาที่นี่ทำไมอ่ะ
พ่อแม่
นี่มันอะไรกันบิว ทำไมเด็กนี่มันเรียกคุณว่าแม่
ก็พ่อกับแม่แต่งงานกันแล้ว และผมก็เป็นลูกของพ่อแม่
หมายความว่าไงบิว นี่คุณนอกใจผมเหรอ
ฉันไม่ได้นอกใจคุณ คุณอย่าลืมสิ ว่าคุณกับฉันเนี่ยเราเลิกกันไปตั้งนานแล้ว คุณน่ะเลิกยุ่งกับฉันสักที
ไม่ ผมไม่เลิก คุณอย่าลืมนะว่าผมมีบุญคุณกับคุณ และการที่คุณมีวันนี้ได้ก็เพราะผม
บุญคุณของคุณน่ะมันหมดไปตั้งแต่คุณนอกใจฉันไปนอนกับผู้หญิงคนอื่นแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณเลิกทวงบุญคุณฉันสักที
เฮ้ย
อย่านะครับ ไม่อย่างนั้นน่ะ อย่าหาว่าผมไม่เตือน
ฝากไว้ก่อนเถอะพวกแก
คุณโอเคหรือเปล่าครับ
ฉันโอเคค่ะ ขอบคุณคุณนะคะที่ช่วยไล่ผู้ชายคนนั้นออกไป
ผมไม่อยากจะเชื่อเลยอะว่าผู้หญิงดีๆแบบคุณเนี่ยจะคบกับผู้ชายเร็วๆแบบนั้นน่ะ
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะว่าฉันไปคบกับเขาได้ยังไง
หมายความว่าไงครับ
ฉันไม่รู้จะอธิบายยังไงอะค่ะ คือฉันประสบอุบัติเหตุจนความจำเสื่อมอะค่ะ พอฉันตื่นมาเขาก็บอกว่าเขาเป็นคู่หมั้นของฉันแล้วอะค่ะ แถมยังมีแหวนแต่งงานที่นิ้วของฉันด้วยนะคะ
แหวน แหวนแหวนแหวนแบบไหนเหรอครับ น้ำว้า
คุณเป็นอะไรหรือเปล่าคะ
น้ำว้า
คะ คุณเรียกฉันว่าอะไรนะคะ
แหวนนี้เหมือนที่อยู่ในรูปเลย
รูปอะไรเหรอจ๊ะ
รูปที่พ่อถ่ายกับผู้หญิงคนหนึ่ง เขาเคยสวมแหวนวงนี้ หน้าตาเหมือนแม่ของผม พ่อบอกว่าผู้หญิงคนนั้นคือแม่ของผม พอผมเห็นคนหน้าตาเหมือนแม่ของผม ผมก็เลยเข้าไปขอแต่งงานให้พ่อ
อะไรนะ ฉันขอดูรูปนั้นหน่อยได้ไหมจ๊ะ
นี่ครับ
น้ำว้า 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 น้ำว้าคุณเป็นอะไรหรือเปล่าน้ำว้า น้ำว้า มา น้ำว้า แหวนเนี่ย พี่ซื้อให้น้ำว้าเป็นของขวัญที่น้ำว้ามีลูกให้พี่นะ
โห แหวนคงแพงมากแน่ๆเลยอะเสียดายตังค์อะพี่ ทำไมพี่ไม่เก็บเงินไว้ซื้ออย่างอื่นเลยจ๊ะ
ไม่เป็นไรหรอกเงินน่ะ พี่หาใหม่ได้ พี่ก็แค่อยากจะให้ของขวัญกับน้ำว้าบ้างอ่ะ
พี่อาร์ตแค่พี่เป็นสามีที่ดีอะซื่อสัตย์แล้วก็ รักฉันกับลูกอะแค่เนี้ยฉันก็ไม่ขออะไรมากแล้วจ้ะ
ถ่ายรูปกันดีกว่า โชว์แหวนด้วยนะ
พี่ทำยังไงดีอะลูกตัวร้อนจี๋เลยอะ
น้ำว้า ใจเย็นก่อนนะเดี๋ยวหมอก็คงเรียกแล้วอ่ะ
เฮ้ยพี่ทำยังไงดีอะฉันลืมหยิบบัตรมาด้วยอะ ฉันรีบจนลืมไปเลยอะ
ถ้าไม่มีบัตร ค่ารักษาจะแพงก็ได้อ่ะ งั้นไม่เป็นไร เดี๋ยวพี่ไปเอาเอง
ไม่เป็นไรพี่ เดี๋ยวฉันน่ะกลับไปเอาเองฉันไปน่าจะเร็วกว่าเพราะฉันรู้ที่เก็บ เดี๋ยวฉันรีบมานะพี่
น้ำว้า
พี่อาร์ต
น้ำว้า ใช่น้ำว้าจริงๆด้วยอ่ะ
ฉันจำได้แล้วจ้ะฉันจำพี่ได้แล้ว
ลูกมาเนี่ย
โหลูก ลูกแม่โตขนาดนี้แล้วเหรอ แม่ขอโทษนะจ๊ะ
เฮ้ย คุณตำรวจนี่คุณมาจับผมทำไมเนี่ย
จับมาไปเลยค่ะคุณตำรวจ
บิวนี่เธอตำรวจมาจับฉันเรื่องอะไรเนี่ย
ฉันชื่อน้ำหวาและฉันเนี่ยขอแจ้งความจับแกข้อหาขับรถผ่าไฟแดงชนฉันจนฉันได้รับบาดเจ็บ และฉันเนี่ยก็สูญเสียความทรงจำ
นี่ เธอจำได้แล้วเหรอ
ใช่ฉันจำได้หมดแล้ว คุณน่ะหลอกลวงฉัน โกหกฉัน ทำให้ฉันน่ะต้องพลัดพรากจากสามีกับลูกมาตั้ง8 ปี คุณทำแบบนี้ทำไมอ่ะ
ฉันขอโทษ คือจริงๆแล้วฉันก็ไม่ได้ตั้งใจที่จะโกหกเธอนะแต่คือตอนนั้นเธอความจำเสื่อมอ่ะฉันก็เลย ก็โกหกไปเพื่อปกปิดความผิดของตัวเองอ่ะ
เฮ้ยไอ้ตั้มแกไม่พาผู้หญิงคนนี้ไปโรงพยาบาลจริงๆเหรอวะ
แกจะบ้าเหรอไอ้หมอ นี่ถ้าไปโรงพยาบาลแล้วเป็นเรื่องใหญ่ขึ้นมาเนี่ยแล้วถ้าคนรู้ว่าฉันขับรถฝ่าไฟแดงชนคนเนี่ยมันก็แย่สิวะ
แกพูดอย่างกับว่าพอผู้หญิงคนนี้ฟื้นขึ้นมาเขาจะไม่เอาเรื่องแกอย่างนั้นน่ะ
แกไม่ต้องเป็นห่วงไปหรอกไอ้หมอ ก็แค่เอาเงินฟาดหัวไม่ให้เอาเรื่องแค่นี้ก็จบแล้วปะวะ
เออตามใจแกแล้วกัน
แต่จะว่าไปเนี่ย ผู้หญิงคนนี้ก็สวยเหมือนกันนะเว้ย
เฮ้ยไอ้ตั้มแกไม่เห็นเหรอว่าผู้หญิงคนนี้เขาสวมแหวนแต่งงานอยู่นะเว้ยแสดงว่าเขาอะมีสามีอยู่แล้ว
ที่นี่ที่ไหน แล้วพวกคุณเป็นใครอะคะ
พอดีคุณประสบอุบัติเหตุนะครับเราก็เลยพาคุณมารักษาตัวที่นี่ก่อน
ประสบ อุบัติเหตุเหรอคะ ทำไม ฉันจำอะไรไม่ได้เลยอะคะ
เดี๋ยวก่อนนะครับคุณจำอะไรไม่ได้เลย แล้วชื่อของคุณคุณจำได้ไหมครับว่าคุณชื่ออะไร
ชื่อ ฉันเป็นใครอะคะ ทำไมฉันจำอะไรไม่ได้เลยอะ
เธอน่าจะความจำเสื่อม
ฮะ อะไรนะ ความจำเสื่อม คุณครับ คุณคือคู่หมั้นผม คุณชื่อบิว
เฮ้ยไอ้ตั้ม
คือไอ้หมอแกกลับไปก่อนเรื่องอื่นค่อยว่ากัน เฮ้ย
แก ไอ้ชั่ว ทำไมแกเห็นแก่ตัวแบบนี้วะ
ฉันขอโทษ อย่าเอาเรื่องฉันเลยนะไหนๆมันก็ผ่านมาหลายปีแล้วอะยกโทษให้ฉันเถอะนะ
ไม่มีวันอะ เพราะความเห็นแก่ตัวของแกเนี่ย ทำให้ลูกฉันต้องพลัดพรากแม่มาตั้งหลายปี ฉันจะไม่มีวันยกโทษให้แกเด็ดขาด จับมันไปเลยครับคุณตำรวจ
ไปเฮ้ยปล่อย เฮ้ย ปล่อยนะเว้ย
ต่อไปเนี้ยเราจะไม่แยกกันไปไหนอีกแล้วนะคะ